เดียวกันไหมครับรจิตที่ความวคิดก<ค>ละอันตัวความคิดเนี่ยเป็นผืนนาตัวจิตนี่คือลําแสงที่ไปหรือเมล็ดพืชที่ไปตั้งบนผืนนาครับอย่างตอนนี้ผมตอนนี้เราเราอยู่กับลมหายใจแล้วเราคิดแวบไปว่าเราไปทําอย่างนั้นแล้วเราบอกเฮ้ยไม่ได้ตอนนี้เรากําลังนั่งฟังทําอยู่เราดึงกลับมาตรงเนี้ใช่ไอ้ที่ดึงกลับมานั้นคือความคิดหรือคืออะไรครับสัตว์สัตว์เป็นคนเดินมักครับเพราะสัตว์เป็นคนติดขันห้าครับ ขณะที่คิดเนี่ยวิญญาณไปปฏิทิตังในในสัญญาแบบนั้นและที่กําลังคิดครับพอดึงกลับมาเนี่ยจิตดวงนั้นเนี่ยต้องดับครับจิตดวงใหม่เกิดดึงกลับมาอยู่ตรงนี้ปัจจุบันกลับมาตั้งในปัจจุบันในกาย พออย่างนี้เราก็ดึงได้เรื่อยๆเลยครับอาจารย์ถูกต้องดึงได้เรื่อยๆไม่ว่าจะทําอะไรเราก็ดึงมันตลอดเช่นเราเดินอยู่สมมติผมพูดกับอาจารย์อยู่ตอนนี้ครับถูกต้องแล้วผมไปคิดเรื่องว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับบ้านแบบไหนผมดึงกลับมาเลยเพราะตอนนี้เราคุยอยู่กับอาจารย์อยู่นะใช่อย่างนี้ถือว่าใช้ได้ไหมถูกต้องเลยเนี่ยทําได้ตลอดเวลาและเนี่ยเป็นอริยะเลยอ่ะวันนี้เราต้องฝึกตลอดโสดาบันเนี่ยจะทําแบบนี้ได้ได้อยู่ตลอดทั้งวันเพราะว่าผมผมใช้สูตรอย่างนี้ครับ ที่ผมฟัง youtube ที่พระอาจารย์สอนนะครับผมก็เลยคิดผมเองว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ผมคิดออกไปทางอื่นอืเช่นผมกําลังกินข้าวอยู่อืแล้วผมไปคิดว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จผมจะต้องจะต้องไปไปทําสิ่งนั้นอผมดึงกลับมาเลยแล้วก็ผมก็บอกว่าเรากําลังกินข้าวอยู่นะอืผมไม่บอกภรรยาด้วยครับไม่บอกใครเลยครับบอกตัวเองเรากําลังกินข้าวอยู่อย่างนี้ถือว่าเป็นการดึงมาไหมครับใช่นี่แหละนี่แหละตรงเป๊ะ อย่างนี้งอย่างนี้โอเคทําได้ตลอดเลยนี่ผมทำอย่างนี้ไม่กล้าบอกใครเลยอถ้าการเราเห็นจิตในจิตกลัวว่าเดี๋ยวคนเขาว่าเราจะเพี้ยนอืมครับเนี่ยเราเห็นเราเห็นการเคลื่อนไหวของจิตหมดนะอย่างนี้ถ้าผมไปถูกต้องใช่ไหมครับถูกต้องเป๊ะเลยเพราะเมื่อกี้ผมคุยอาจารย์อยู่ตอนนี้ผมอยากจะไปสูบบุหรี่อผมดึงจิตออกมาเลยดึงดึงกลับมาว่าไม่สูบบุหรี่เพราะเรากําลังฟังอาจารย์อยู่นะใช่นั่นนะพอเราดึงกลับมาเรื่อยๆนะเราจะเห็นเกิดดับเรื่อยๆเนี่ย ต่อไปมันจะจะเริ่มเข้าใจว่าเอ้จิตไม่ใช่ของเราเนี่ยเข้าใจอ้ยจิตไม่ใช่ของเราเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับเห็นว่ามันเป็นท่าตามธรรมชาติความเข้าใจตรงเนี้ยมันจะมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างอย่างตอนนี้พูดฟังพระอาจารย์สอนอยู่เนี่ยครับแล้วมันมีจิตแวบหนึ่งว่าอยากจะกลับบ้านแล้วอืมผมดึงกลับอืแล้วก็บอกเราฟังพระอาจารย์สอนอยู่นะอืออย่างเงี้ยแล้วก็นั่งต่อ นี่ถือนะว่าเป็นการดึงกลับแล้วเป๊ะเลยเนี่ยละนันทิเลยนะขอบพระคุณครับเนี่ยต้องทำเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยสูตรเนี่ยเราทําได้ตลอดเลยเราเราจะรู้ว่าหลักการตรงเนี้ยจะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนเราทําได้ตลอด